โอ้ย ละนาง อาจนี้ขอนมัสการน้อมพระอาจารย์เด้อก่อนสิทธิ์ลอง ก้มกราบลงจังคอยเว้าแสดงขอดอกต่อไป ตกมาอายุได้20 กว่าติดทหารพูนแล้วไปอยู่กองประจำการผ่านมานอดีหายสังกัดกรมกองค่ายอยู่ภายในนั้นพื้นเทียน โอ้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  โอ้ โอ้นาม เมืองสระบุรีพุ่นละเด้อพี่น้องทางค่ายอติสอนเพราะแต่ความถูกหอนเดี๋ยวเห็นตอนปัญหาอาย นักทั้งใจนักทั้งกายมากมายในตอนนั้น สมองมันมึนเซอเจอแต่ความนั้นลำบากยากน้ำฝึกอยู่บ่แล้วได้กัดแขวดอกแลนซ้ำแดดกะฮ้อนอีกซ้ำ เหลือบัดนี้แดดกะฮ้อนอีกซ้ำแห่งนั้นคำบ่เป็นใจ เมื่อยปันได้กะอดเอาขันแม่นเศร้านอกะติดคออ่อนนอนน้ำเด่นกินน้ำยานาแห้งใจมา ย้อนเห็นมัว อังอังอัง พ่อกับแม่ผมอัง พ่อกับแม่ผมเอ๋ยเขาก็ยังต่อสู้คือดำดอกดังกัน น้ำต้นตัวโมนั้นมันจะปวดไปมัดพูดแล้วถือเขาตีจนเขียวบ่มีดอกทางเลี่ยงเป็นคือกันเมื่อแจ้งพวกฝึกหัดทหารใหม่แต่อาจารย์หักบ่ได้โอ้ยเจ็บซ้ำทอหมูเขา ตามประวัติเพิ่นเล่าว่าใครแน่ความจำดีนี่แล้วอิสระเสรี นั่นบ่มีนั่นพ่อน้อยซ้ำกับเป็นข่อยขาท้าสาเสมือนทาสเฮ็ดตามวาดเพิ่นสั่งไว้ต้องทำในแม่นสู่แนว อันนี้ถึง2 เดือนได้ผ่านแล้วหัวหน้าเพิ่นแหงฝึกนักนี้แล้ว จนอยากเศร้านั้นไปพักออกจากกรมน้องทหารมาอามหมอพันเท22ย่านเสียหน้าผัดแหงทำเวลาให้มันสมเป็นแชมป์ก่อน บังคับเจ้าแรงเขา บังคับเจ้าแรงเขาสิไปเรื่อยอยู่บ่ถอยป่านนั้นเพิ่นก็ยังบ่ดอยดอกทางฝ่ายอาจารย์เฮียนเวชาทหารสิพานจนน้อเมดเจียงได้คะแนนเต็มร้อยทุกวิชา เก่งกว่ามัว โอ้ยนาน ตามาจังได้ย้ายไปกองลอยดอกรถถังเข็ดในใจไฟตั้งอยากเป็นดังอรหันเสร็จจากงานสำคัญสิบวชเรียนน้อเฮียนู บ่อยากกลับมาสู่เป็นทหารนั่นคือกสิน้ำห้อยพระเจ้าหาเข้าสู่นิพพาน ในตอนนั้นคิดยานเวียนเกิดและเวียนตายนี่แล้วมันทุกข์ทรมานหลายพระอาจารย์สมบัติว่าอองคุกตะล่างก็เคยเข้าถึง7 วันเพื่อทำโทษหาว่ามือเยี่ยมบ้านนานมือนั้นบ่ลามสจอนันนาคนที่เสือทนงศักดิ์นี่แล้ว เป็นโคเว้นกำคักมักมาเด้อหาเรื่องบ่อึดแนวเสมาใส่บ่พอใจสั่งลงโทษโกรธเรื่องนั้นโกรธเรื่องนี้เที่ยวแกงอยู่บ่เศร้า มีปากบ่ได้เบามันแข็งคังเด้อน้ำตาไหลนี่แล้วเดี๋ยวนี้นอนั่งทางในไปเห็นสาดใส่เว้นแต่ข้าวกี่ ถ้าน้องสักคนนี้แต่ข้าวปางอดีตศาสตร์เคยเป็นนักโทษให้อาจารย์นั้นแม่นพญา สั่งอมาตย์ไล่ข้าลงโทษทรมานนี่แล้ว ในสงสารเวียนวนนานหอดบอนกำมานำพอออมกำเว้นมีหลายข้อมีกำดีและกำสัวเฮ็ดจังใด ได้จังสันคำสอนนั้น แม่นอีหลี ต่อกันมาบัดนี้ปี34 นอเดือน12พูนแล้ว พ้นจากกองประจำการพระอาจารย์ยังจำได้เองมีทั้งหัวมีทั้งให้แล้ว2 ปีไปรับใส่ศาสตร์มันอุบาทฉลาดหูเสียนแกงคู่สุอัน เป็นอย่างเดียวเท่านั้นข้าสัตว์บ่เคยทำนี่แล้วขะลำมาแต่ผาดดัง เกิดจากใจน้อจริงแท้ จบแล้วเข้ามันแย่ไปเป็นควายให้เขาเขียน ยอมเอ่ยยอมยอมเอ่ยยอมฟังประวัติของหลวงพี่พระอาจารย์ยังมากล้นกำลังหมุน ให้คอยฟังเด้อคนโยม อิน ลานา